บอกเพื่อนๆไปว่าเออน้องไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะอะไรอย่างเงี้ยก็เบอร์ล่าสุดก็เป็นเบอร์เพื่อนเขาก็ถามเขาไปเขาก็บอกว่าพีทโทรไปจริงแต่เขาไม่ได้รับ
ปริศนาการตายของพีทเนี่ยยังไม่เคลียร์
ครับ
มันมีเรื่องเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาโทรหาทั้งพี่สาวโทรหาแม่แล้วก็โทรหาแฟนคำถามคือคนที่โทรเข้ามามันจะต้องเป็นคนที่รู้จักกับพีทกับครอบครัวไหมหรือถ้าไม่ใช่อีกเรื่องนึงโทรศัพท์มือถือของพีทอะ
อืม อืม
ไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่าจริงๆแม่เคยบอกเราว่าไม่มือถือพีทเนี่ยอยู่ที่บ้านแต่วันนี้พี่สาวยืนยันโทรศัพท์มือถืออยู่ที่บ้าน
อ๋อ
ตัวเองเนี่ยเป็นคนไปเอามาตั้งแต่วันนั้นคุณผู้ชมคะเพื่อจะดูข้อมูลว่าน้องโทรหาใครไหมได้ไปเจอไปนัดอะไรกับใครหรือเปล่าปรากฏไม่มีเบอร์โทรศัพท์ปริศนาก็ไม่มีความเคลื่อนไหวโซเชียลที่ต้องสงสัยก็ไม่มีพี่สาวบอกว่าซิมโทรศัพท์ได้เอาไปขายหรือเอาไปทำอะไรหรือเปล่าไม่ได้ทำอะไรค่ะหักทิ้งไปตั้งนานแล้วคนที่โทรมาได้อะแล้วรู้เบอร์คนรอบตัวพีททั้งหมดมันก็ต้องเป็นคนแถวนี้หรือเปล่าคุณส้มนะคะก็บอกเลยว่าจริงๆเปลี่ยนเคสใหม่เปลี่ยนข้อมูลทั้งหมดใหม่ยกเว้นแต่พวกภาพถ่ายที่ไม่ได้ลบเลยแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าใครที่รู้เบอร์แล้วโทรศัพท์มาแกล้งค่ะ
โอ้
บอกเพื่อนๆไปว่าเออน้องไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะอะไรอย่างเงี้ยก็เบอร์ล่าสุดก็เป็นเบอร์เพื่อนเขาก็ถามเขาไปเขาก็บอกว่าพีทโทรไปจริงแต่เขาไม่ได้รับแต่ในการโทรออกก็ไม่มีคนรับ มันก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะคะเป็นเป็นปกติเลยที่คุยกับเพื่อนปกติเออซิมการ์ดได้มีการทิ้งไปแล้วเพราะว่าเหมือนกับว่ามันนานไปบางทีแพรไม่ได้เติมเงินไม่ได้ใช้งานอะไรเงี้ยมันก็เลยใช้งานไม่ได้ น่าจะประมาณสองสามเดือนค่ะ ใช้ไม่ได้แล้วพอดีโทรศัพท์ให้ลูกสาวใช้เองเนี่ยก็เลยมีการได้เปลี่ยนซิม
คุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องแกะรอยหลายอย่างล่าสุดวันนี้เบาะแสใหม่เรื่องบุหรี่แม่บอกไม่ใช่เรื่องกระดูกเดี๋ยวรอพิสูจน์ว่าใช่หรือเปล่าบัตรประชาชนที่วันนี้ไปเจอในโรงแรมร้างดังกล่าวเห็นบอกว่าเราก็พยายามตรวจสอบข้อมูลจริงๆอยู่ในพื้นที่จังหวัดระนองและล่าสุดเจอตัวแล้วค่ะ
ให้ข้อมูลมาบอกว่าบัตรประชาชนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยตัวเองเคยทำหายด้วยกันสองครั้งครั้งแรกจำปีไม่ได้ว่าหายปีไหนแต่จำได้ว่าหายทั้งกระเป๋าซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยมีคนส่งผ่านไปรษณีย์มาให้แต่มีเพียงแค่กระเป๋าเงินกับบัตรประชาชนส่วนเงินในกระเป๋าไม่ส่งกลับมาหลังจากนั้นก็ทำบัตรใหม่แล้วก็ทำหายอีกแต่อันนี้หายแค่บัตรประชาชนก็ยอมรับตกใจเหมือนกันว่าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงผมเนี่ยนะไม่เคยไปตึกร้างโรงแรมห้าสิบไร่ตรงนี้เลย
เป๋าตังค์มันหล่นนะนานแล้วอะนานแล้วแต่ว่ามันไม่ได้หล่นตรงบนนู้นนะมันหล่นที่บางนอนเพราะว่าผมไม่เคยขึ้นไปบนนั้นนะประมาณเกือบสิบปีสิบกว่าปีแล้วมั้งหายทั้งเป๋าตังค์อะเขาเอาบัตรประชาชนมาคืนนะเขาส่งมาทางตู้อะไรอย่างนี้เลยตู้แดงไงมันก็หายไปแต่เป๋าตังค์ไม่มีมันก็มาหายอีกทีไงทำบัตรใหม่เลยทีไม่เคยครับผมไม่เคยขึ้นผมพูดได้เลยผมไม่เคยขึ้นเลยจากนั้นแล้วทำไมบัตรผมไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอะไรอย่างเงี้ยมันไปได้ไงอ่าผมก็ตกใจนี่
แล้วตก
เออแล้วบัตรพี่ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอะแล้วบัตรพี่หายได้ยังไงจริงๆก็คือจังหวัดเดียวกันนะคะแต่ว่าคนละจุดกันอ่ะเดี๋ยวตำรวจต้องเรียกมาสอบเพิ่มเติม
เออ